สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ มาพบกันอีกรอบสองนะคะ วันนี้ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะพี่น้อง วันนี้ไอชากิน ข้าว Pulao จ้ะ รู้จักบ่ข้าว Pulao ข้าวที่แบบว่าเพิ่นใส่มาซาลานะพี่น้อง แล้วก็มี แกงยังก็เนื้อแพะ แล้วก็ผัก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องแบบว่า ถ้าใครกิน Pulao มันต้องมีค่ะพี่น้อง ถ้าใครกินข้าวอาหารที่เป็นแบบเมนูข้าวที่ปากีสถานก็ต้องมี นี่ค่ะ โยเกิร์ตค่ะพี่น้อง โยเกิร์ตสดๆ ที่ อย่างก็เพิ่นเฮ็ดเองอะนะ แบบโยเกิร์ตแบบนี้สิบ่คือแบบว่าที่เฮาซื้อแบบ ที่มันเป็นแบบสำเร็จรูปนะบ่แม่นเนาะนั่นน่ะที่เป็นแบบโยเกิร์ต โยเกิร์ตแท้แท้หรือบ่แท้แล้วแต่ว่าเขาว่าแท้แล้วนะ มาค่ะมากินด้วยกันแซ่บๆนำกันจ้ะแซ่บๆนำกันจักสิแซ่บหยังดอก ให้มูนาอยู่กับอาไปก่อน ไฟดับจ้ะพี่น้อง ไฟดับแล้วก็ อากาศหนาวมากเห็นไหมไอใช้ใส่เสื้อกันหนาวสองตัว ไม่งั้นอยู่บ่ได้หนาวแฮง หนาวมากๆ ยกเลย ชอบแบบนี้แบบที่แบบว่าที่มันแบบไม่เปรี้ยวมากอะ รสชาติแบบนี้มาก <coughs> มันจะออกเปรี้ยวนิดๆแต่ถ้าแบบว่า เปรี้ยวผสมหวานมันสิบ่ ถ้าเปรี้ยวมากๆมันกินไม่ได้ไม่กินเลย มันสิคล้ายคือจั่งนมเสียนะ <coughs> เห็นบ่ กล้องมันโฟกัสบ่ ถ้าคนที่นี่เขากินเขาจะเทราดเลยจ้ะพี่น้อง เขาจะเทราดลงเขาเลยนะ แต่ฉันไม่ชอบ แต่ฉันชอบกินต้องกินแยกแบบเนี้ยถึงจะกิน ถ้าใครราด ลงไหสันเนี่ยฉันบ่กินเลยเด้ บ่มัก มันบ่ใช่ อันนี้แม่ย่าเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้องไอชาบ่ได้เฮ็ดดอก เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ถามได้ว่าวันนี้เธอจะทำคลิปบ่เพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้เพิ่นรู้แล้วว่าเฮ็ดคลิปคู่มื้อนะ เพิ่นว่าวันนี้เธอไม่ทำคลิปอันนี้บ่คลิปกินอันนี้เขานี่บ่เพิ่นว่าจะไปเฮ็ดให้เพิ่นแหน่ซะ มันจะได้ดีใจ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่า เป็นยังไงคะคือบ่เคยลงคลิปแบบว่า ครอบครัวสามี ไอชาลงนำสินะแบบว่าแม่สามีน้องสามีจังซี่นะคือบ่เคยเอาลงจังซี่ คือ ครอบครัวเนี่ยอยู่นี่เนาะจริงๆแล้วอยู่นี่เพิ่นจะเป็น บางครอบครัวเท่านั้นแหละที่แบบว่า อนุญาตให้ลูกสาวหรือว่าแม่หญิงแม่เขาสิออกกล้องจังซี่นะพี่น้องที่จริงเขาไม่อนุญาตนะจ๊ะก็เลยบ่เคยได้เฮ็ดคลิป แบบว่า มานั่งกินข้าวกับแม่ย่าบ่หรือว่านั่งกินข้าวกับน้องสาวจังซี่บ่เคยมีจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้อันนี้นะ ครอบครัวบ่อนุญาตค่ะ ขนาดเล่นเฟซ แม่บังเล่นเฟซนะแต่ว่าห่างค่ะบ่เคยอันนี้โพสต์รูปเจ้าของ น้องสาวประเด็นน้องสาวนี่เล่น IG อยู่แต่ว่าหาก ก็มีแต่หมู่เพิ่นเรียนนำกันแล้วก็พี่น้องเท่านั้น ที่อยู่ในหั้นนะเนาะ บ่ซั้นมันก็สิเพิ่นลงคลิปบ่ได้แต่ว่าน้องสาวอีกสองคนคือแต่งงานไปแล้วอันนั้นก็คืออันนั้น บ้านไอชานี่ก็คือถ้าสมมุติว่า ลูกสาวนี่เขาว่าแต่งงานไปแล้ว ก็สิแล้วแต่สามีเขาเลยว่าเขาจะอนุญาตให้เล่นเฟซไหมเขาจะอนุญาตให้เล่นพวกโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้ไหมอะไรแบบจะให้ลงรูปตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแล้วแต่สามีเขาเลยค่ะบ่เกี่ยวกันแล้วประมาณบ่เกี่ยวว่าพี่ชายจะว่าไหมหรือว่า พ่อจะว่าหรือว่าแม่จะว่าอะไรอย่างนี้แม่บอนี่นะคะ อันนั้นก็จะแล้วแต่สามีเขาเลยค่ะ อย่างแบบของไอชาเนี่ยก็คือว่าไอชาเป็นต่างชาตินะเนาะก็เลยสามารถเฮ็ด YouTube ได้เล่นเฟซได้แล้วก็สามีไอชาก็คืออนุญาตจังซี่นะ ก็เลยได้จ้ะก็เลยเฮ็ดได้บ่ซั่นก็ ก็คือว่าแม่ก็บ่มีสิทธิ์ว่าคนอื่นในครอบครัวสามีก็ไม่มีใครสิทธิ์ที่จะแบบว่ามาห้ามไอชาว่าห้ามเล่นแบบนี้ห้ามทำ YouTube หรือว่าห้ามเล่นเฟซห้ามทำอะไรอย่างงี้ห้ามลงรูปตัวเองอย่างงี้ไม่ได้กันนั่นก็คือก็จะแล้วแต่ไอ้บังค่ะก็จะแล้วแต่สามีไอชาเลย ถ้าสามีไม่ว่าก็แล้ว ก็แล้วแต่คุณก็ทำได้อะไรค่ะนอกจากว่าคุณจะใส่ตัวเซ็กซี่แต่งตัวเซ็กซี่อย่างเงี้ยก็บ่ได้จังซี่เนาะแบบนี้บ่ได้เขาก็สิเว้าอยู่ ติดปาก ลืมกระดาษทิชชู่มา ถ้ากินอันนี้สิบ่กินหลายพี่น้องบ่มัก ลืมอันนี้นี่ ลืมอันเม็ดสีดำนะ อะไรเม็ดองุ่นนะ เม็ดองุ่นแห้งนะลืม นางงามมากเลย ลูกเสียงดัง ไฟดับจ้ะพี่น้องเป็นตาหน่าย น่าเบื่อมากเลยค่ะไฟดับ ดับตั้งแต่9 โมงเช้าคุณเละสิมากกับสิประมาณ4 โมงแลง5 โมงแลงหรือว่า6 โมงแลงก็แล้วแต่ มีเครื่องปั่นไฟไหมมีอยู่พี่น้องแต่ว่า ไอ้บางบ่อยู่เรือน ก็บ่มีคน เครื่องบั้งไฟเขาซ่อมอยู่ข้างล่างจั่งซี้นะเราต้องเอาขึ้นไปไว้บนดาดฟ้าพู้นบ่มีคนยกขึ้นไป พี่ชายเพิ่นตาบอด เขายกผู้เดียวบ่ได้มันหนักพี่น้อง พี่ชายตาบอดแต่ว่า เก่งมากเลยฉลาดเอาสิเว้าเรื่องพี่ชายให้ฟังฉลาดฉลาดพี่น้อง เรียนหนังสือก็เก่ง ซ่อมไอ้ ซ่อมได้ทุกอย่างเลยนะซ่อมไอ้หยังก็ คอมพังก็ซ่อมได้เครื่องซักผ้าพังก็ซ่อมได้ หยังตู้เย็นพังก็ยังซ่อมได้พี่น้องไอ้เครื่องปั่นไฟพังก็ยังซ่อมได้ ก็ยังงงคือกันว่าเพิ่น คือแนมเห็น เก่งมากเลยอัจฉริยะ เพิ่นได้ทุน เรียนต่างประเทศเพิ่งจบไป2 ปีเพิ่นเขาได้กลับมาเพิ่นกลับมาจาก ออสเตรเลีย เราก็ยังบ่หยุดเดะ เราสิสอบอีกเดือนธันวานี้เราสิสอบอีกเราสิไป จากประเทศใดเราสิกำลังสิเลือกอยู่นี่ โทรศัพท์มาบ่มีไผรับ บ้านนี่คันไผอยากโทรหานี่ต้องโทรเข้าเครื่องมือถืออย่างเดียวห้ามโทรเข้าโทรศัพท์บ้าน เพราะหยังคือบ่มีไผรับ <laughs> คนสิอยู่เรือน หลายคนแต่บ่มีคนรับ กลายเป็นนิสัยเสียไปแล้วพี่น้อง โมน่าไปรับแน่นอนเลยเนี่ย อันโยเกิร์ตนี่ กินกับไอ้ โรตีโอ่งนะแซ่บๆเด้ ไอชะมากิน กับไอ้โรตีโอ่งนะแซ่บๆ แต่ต้องเป็นโยเกิร์ตแบบรสชาติประมาณนี้เด้อค่ะเป็นรสชาติเผ็ดเป็นเปรี้ยวนั่นบ่มัก แต่บ่มีคันกับข้าวบ่ถูกปากนี่กินกับโยเกิร์ตกับโรตีโอ่งน่ะโอเคเลยได้ไอชะอยู่ได้ คลิปนี้อาจสิลงมื้ออื่นบ่ซั้นก็มื้อนี้ คันไฟมาเร็ว คันโหลดคลิปมื้อเช้านี้แล้ว ก็อาจสิลง พร้อมกันเลย แล้วมันใช้เวลาโหลดเนาะ นานนานโดนโดน ไปแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว บ่ไปน้อยให้เบิดแล้ว ลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ไอชะด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ